คันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ผ่อนแค่ หกพัน บาทเองนะคะ ผ่อน หกพัน บาทเองนะคะ ราคาของเรานะคะอยู่ที่นะคะเอาไปเลย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนแค่ หกพัน นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกๆวันของบริษัท Kitsadagoodcar เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้หน้าเหมือนฉลามมากๆเลยนะคะสำหรับ Mitsu Lancer อี เอ็กซ์ ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยจ้านะคะ คันนี้นะคะตัวท็อปสุดเลยนะคะ จะเป็นรถที่แบบ อึดมากเหล็กเขาแข็งมากจริงๆนะคะ ตัวนี้ทนมากช่วงล่างดีนะคะ อันนี้จะเป็นโฉมหน้าของเขาจะเป็นปี สองพันสิบ บอกเลยเห็นไหมคะ หน้าของเขาจะเหมือนฉลามนิดนึงจะดุดันนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นรถที่ทนมาก ตัวนี้จะเป็นอ่าไฟด้านหน้าของเขาก็จะสวยงามมากงดงามมากนะคะ มาดูแม็กกัน แม็กคุณได้แม็กไปแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะจะมีอ่า สปอร์ตเอ่อตัวสเกิร์ตด้านข้างด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สีดำตัวนี้สวยเลยนะคะ ดูขอบยางเขาคันนี้ไม่เคยจอดตากเดอะจอดตากแดด ถ้าไม่เคยก็เวอร์เกินไปเนาะ body ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูไฮไลท์กันเลยด้านหลังนะคะ โอ้โห มาแบบมาเต็มมากเลยนะคะ สปอยเลอร์ของเขางดงามมาก มันทำให้ดูโดดเด่น มันทำให้ดูเท่มากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ผ่อนแค่ หกพัน บาทเองนะคะ ผ่อน หกพัน บาทเองนะคะ ราคาของเรานะคะอยู่ที่นะคะเอาไปเลย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนแค่ หกพัน นะคะ ไฟท้ายทุกอย่างเขาเดิมหมดนะคะ นี่จะเป็นโลโก้ของเขา Lancer นะคะ อืมนะคะ เดิมนะคะ ต้องแจ้งเลยว่าคันนี้เดิมมากนะคะ โช้คของเขาก็ยังเหนียวแน่นอยู่นะคะ ไม่มีหลวมอะไรใดๆทั้งสิ้น อันนี้จะเป็นด้านหลัง นะคะ ด้านหลังเนี่ยยางอะไหล่ทุกอย่างมีครบหมดนะคะ ข้างหลังคุณสามารถที่จะวางถุงกอล์ฟได้ประมาณ สาม ถุง เพราะข้างหลังกว้างมาก รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้าไปดูด้านในอีกทีหนึ่งว่าสภาพด้านในของเขาเป็นยังไง ดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างไม่มีรอยช้ำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ สวยงาม ไม่มีรอยถลอกหรือว่าแผงประตูฉีกขาดไม่มีเลยนะนะคะ แล้วก็แพนมาเรื่อยๆคอนโซลของเขาสวยงามขนาดรถปี สองพันสิบ คอนโซลเขายังกิบขนาดนี้ อันนี้จะเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงนะคะ ไม่ใช่ไปหุ้มใหม่นะคะ ไม่ใช่เลยอ่ะด้านหน้าของเขาจอ จอสามารถที่จะสัมผัสแอร์เย็นมาก แอร์เย็นเพลงเพราะเนี่ยอันนี้จอของเขาเห็นไหมสวยใส่ ซี ดี ยู เอส บี ทุกอย่างมีหมดนะคะ ด้านบนเนี่ยยังเดิมๆอยู่เลยด้านข้าง พวกนี้เรายังไม่ทำความสะอาดทุกอย่างเลย ตัวนี้พวงมาลัยเดิมไม่ได้หุ้มใหม่นะคะ พวกโหมด พวกนี้ก็จะอยู่ตรงนี้สามารถที่จะเปิดเสียงลดเสียงตรงนี้ได้หมดนะคะ ตัวนี้จะมีปุ่ม Paddle Shift นี่กดตรงนี้เลยเห็นไหมคะ ขับมันมากสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงเนาะเบาะด้านหลังก็กว้างขวางจ้า ด้านหลังกว้างขวางนะ หนังหนังเบาะของเขาอ่ะต้องเป็นเดิมนะ พอถ้าเดิมพวกนี้มันจะอยู่ได้เป็น สิบ สิบ ปีหลาย ๆ ปีอ่ะนั้นวันนี้มะเหมี่ยวขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ ที่ดูจนจบขอบคุณค่ะ